สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูยำขนมจีนนะคะ ซึ่งสูตรยำขนมจีนวันนี้นะคะ เป็นสูตรของเราเองนะคะ ไม่เหมือนใครแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมและวิธีการทำเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเส้นขนมจีนนะคะ มีเนื้อปลาทูค่ะ ตะไคร้ซอยนะคะ น้ำมะนาวคั้นสดค่ะ ข้าวคั่วนะคะ พริกป่นค่ะ ผงนัวนะคะ มีน้ำปลาค่ะ น้ำปลาร้านะคะ น้ำตาลทรายค่ะ น้ำมะขามเปียกนะคะ มีหอมแขกซอยค่ะ เนื้อกุ้งลวกนะคะ แล้วก็มีถั่วฝักยาวนะคะ และผักชีใบเลื่อยซอยนะคะ เดี๋ยวเรามายำขนมจีนกันเลยค่ะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะใส่พริกป่นลงไปก่อนนะคะ จากนั้นนะคะ ตามด้วยผงนัวนะคะ ต่อด้วยน้ำตาลทรายนะคะ น้ำปลาค่ะ น้ำมะนาวคั้นสดนะคะ น้ำมะขามเปียกค่ะ น้ำมะขามเปียกของเราก็จะข้นหน่อยนะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปนะคะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็ชิมรสชาติตามชอบเลยนะคะ ค่ะ เมื่อได้รสชาติตามชอบแล้วนะคะ เราก็จะใส่เส้นขนมจีนลงไปเลยนะคะ จากนั้นนะคะก็ คนให้เข้ากันนะคะ เราจะคนจนกว่าเส้นขนมจีนนะคะ จะเข้ากับเครื่องได้ดีนะคะ ค่ะ เมื่อเส้นขนมจีนนะคะ เข้ากับน้ำยำดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่ข้าวคั่วลงไปนะคะ ตามด้วยตะไคร้ซอยนะคะ หอมแขกซอยค่ะ ถั่วฝักยาวซอยนะคะ ต่อด้วยผักชีใบเลื่อยนะคะ จากนั้นก็ใส่เนื้อปลาทูลงไปเลยนะคะ ค่ะ สุดท้ายนะคะ เราก็จะใส่เนื้อกุ้งลวกลงไปเลยนะคะ ความเผ็ดนะคะ เพิ่มลดได้ตามชอบเลยนะคะ นี่นะคะยำขนมจีนของเรานะคะ หอมนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับยำขนมจีนของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะมาจัดเสิร์ฟกันเลยนะคะ ค่ะสำหรับเมนูยำขนมจีนของเรานะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะขอตัวไปชิมยำขนมจีนก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องแม่โบพากินด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ